สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ฝนตก เริ่มหยุดแล้วครับ พอดีร้าน มี พ่อค้าแม่ค้าของเก่าครับมาซื้อของเก่านะครับ ยังเก็บอยู่ครับตอนนี้ เก็บของเก่าอยู่ครับ ในกิโล ฝนตกเฉอะแฉะครับ เป็นกองครับเนี่ยยังเก็บไม่หมดครับ ยังเก็บไม่หมดเลย นี่ครับพวกพลาสติกครับ พลาสติกต่างๆ นี่ครับ <coughs> เยอะแยะมากมาย ครับ ตายายสองคนครับ มาซื้อสองคน ช่วยกันเก็บพอดีฝนตก รอบแรกก็เอาไปขายแล้วครับ เดี๋ยวจะมาอีกรอบนึง นะครับ ไม่รู้อะไรบ้างครับ มีแต่ของรถครับเนี่ย อะไรบ้างเนาะ ไฟท้ายรถก็มีครับ เยอะแยะเลยครับ อะไรเก่ารถยนต์ก็มีครับ ของรถมอไซค์ก็มี ครับ ฝนตกครับดูอากาศครับอากาศยังครึ้มฝนอยู่ครับเนี่ยมืดๆอยู่ บรรยากาศรอบนอก ตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับ หยุดแล้วเดี๋ยว คนเก็บของเก่าตายายเดี๋ยวก็มาเอาต่อนะครับ คนเก็บต่อ นะครับน้ำยังแฉะอยู่ครับตรงนี้ นี่ครับด้านนี้ก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวเขาก็มาคัดเอาครับ ของเก่า บรรยากาศ โอเคนะครับ